สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว SoundCard ยู เอส บี แบรนด์ TUGA อี วัน นะครับ มาดูในกล่องนะครับว่าตัว TUGA อี วัน มีอะไรมาให้บ้างนะครับ หน้าตาของตัว ยู เอส บี SoundCard Effect นะครับ TUGA อี วัน นะครับ ก็จะให้สาย Micro ยู เอส บี หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็ เป็นสาย สามจุดห้า นะครับสำหรับต่อเข้าลำโพง แล้วก็โทรศัพท์นะครับ มาให้มาสองเส้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัว ยู เอส บี SoundCard Effect ตัวนี้ใช้งานยังไงบ้างนะครับอันดับแรกจะให้พอร์ตไมค์มาสองอันนะครับ ก็จะมีไมค์หนึ่งนะครับ แล้วก็ไมค์สอง ซึ่งตัวนี้จะปล่อย phantom ไม่ได้นะครับ ก็จะใช้ได้แค่ไมค์ สามจุดห้า ใช้เป็นพวกไมค์ wireless นะครับที่เป็น สามจุดห้า ต่อมาครับก็จะเป็น headset เอาไว้สำหรับมอนิเตอร์เสียงจากตัว TUGA อี วัน นะครับ ต่อมาครับ Live ก็เป็นการ output ไปเข้าโทรศัพท์นะครับ ก็สามารถ Live ใช้เสียงจากตัว TUGA อี วัน แล้วก็ Live ขึ้น Facebook มือถือได้นะครับ ต่อมาครับ Line In คือการเอาเพลงเข้ามาใส่ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะไลฟ์ออกไปนะครับ ต่อมาครับ Phone Phone ก็เป็นสำหรับเอาไป speaker นะครับ หรือใช้กับมอนิเตอร์ก็ได้ ต่อมาครับ Power โอ ที จี อันนี้สำหรับต่อเข้า พี ซี หรือโน้ตบุ๊กนะครับ เป็น ยู เอส บี Micro ก็ถ้าใครจะไลฟ์ผ่าน โอ บี เอส หรือโปรแกรมไลฟ์ต่างๆนะครับ ก็จะต้องใช้ตัว ยู เอส บี นะครับ เพื่อ control ในโปรแกรมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อนะครับ ว่าต่อยังไงนะครับ มาดูวิธีการต่อนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมจะต่อเข้ากับโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ หรือ พี ซี นะครับ ซึ่งผมจะใช้ ตัว Power โอ ที จี ส่วนไมค์นะครับ ไมค์จะเป็น สามจุดห้า เป็นไมค์ wireless ต่อเข้ากับตัว SoundCard TUGA อี วัน นะครับ ซึ่งเสียงในตอนนี้ก็คือเสียงจากตัวนี้นะครับ ผ่านเข้าโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ทีละฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นย่าน High เราสามารถปรับลดได้ ต่อมาครับก็จะเป็นย่าน Mid นะครับ เสียงของเราสามารถปรับได้เลย ต่อมาครับ Low นะครับ เบสก็สามารถปรับได้ ต่อมาครับ Volume ตัวนี้นะครับจะเป็นเหมือน Volume ทุกอย่างนะครับ ทั้งมอนิเตอร์นะครับ หรือมอนิเตอร์ผ่านตัวนี้ ต่อมาครับ Echo นะครับ ถ้าเราปรับ Echo นะครับ Echo เสียงผมก็จะ Echo ตามนะครับ ต่อมาครับ ตัวนี้จะเป็น Bluetooth นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ต่อมาครับ Live Broadcast นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น gain ของเสียงที่จะปล่อยคล้ายๆตัว Volume นะครับ ปล่อยเข้าโปรแกรมในการไลฟ์นะครับ ถ้าผมหมุนปุ๊บนะครับ เสียงผมก็จะหายไปนะครับ พอเราหมุนกลับนะครับ ก็เสียงก็จะมานะครับ ตัวนี้ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะครับ เป็น พี ซี โอ ที จี นะครับ ก็สามารถปรับ gain เสียงได้เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติคล้ายๆ สาม ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ Voice Cancel นะครับ ตัวนี้จะเป็นการตัดเสียงเพลงนะครับ เวลาเราเอาเสียงเพลงเข้ามานะครับ ต่อมาครับ Dot นะครับ ก็จะเป็นการ fade เวลาเราพูด ซึ่งเวลาเราเปิดเพลงอยู่ เรากดฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เสียงเพลงก็จะ drop ไป เสียงพูดเราก็จะขึ้นมานะครับ เรามาครับ Denoise Denoise ก็จะเป็นตัดเสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยวลองกดไปทีหนึ่งนะครับ พอกดปุ๊บ เสียง noise รอบข้างผมก็จะหายไปนะครับ ก็จะมีแต่เสียงผม ต่อมาครับก็ Stereo Mix นะครับ ก็จะเป็นการใช้เสียงนะครับ แบบเป็นสเตอร์นะครับ เข้าโปรแกรมนะครับ ต่อมาครับ Electric นะครับ ก็จะเป็นพวก A minor เป็นเสียงต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ เสียงก็จะปรับไปตามพวก A minor E minor อะไรพวกนี้นะครับ เป็นเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็นเสียง
เด็กนะครับ เป็นเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้นะครับ ต่อมานะครับ เค ที วี นะครับ
ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆฟังก์ชัน Echo นะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ โอ เอส ที นะครับ โอ เอส ที ก็จะเป็นการไม่ใส่เอฟเฟกต์นะครับ เป็นเสียงเราปกตินะครับ ส่วนด้านล่างทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ไว้เล่นนะครับ อ่า ก็เป็นเสียงพวกเครื่องดนตรีนะครับ แล้วก็เสียงตบมือนะครับ อ่า ครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้บลูทูธนะครับอ่าตอนแรกเรากดค้างนะครับ ค้างก็จะมีไฟสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปที่โทรศัพท์เรานะครับ อ่าไปที่บลูทูธ อ่านะครับ พอบลูทูธเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็น บี ที เอ็กซ์ สาม นะครับ เราก็กด Connect นะครับ อ่าพอ Connect นะครับ เราสามารถเปิดเพลงเป็น background ได้นะครับ โดยใช้ตรงนี้ control เสียงนะครับ อ่า อันนี้ผมเปิดเพลง นี่ครับ เกณฑ์ของตัวบลูทูธนะครับ ปรับลดได้นะครับ ความดัง Voice Cancel ก็จะเป็นเหมือน ตัดเสียงร้องอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์แล้วนะครับ อันนี้ก็สาธิตคร่าวๆการใช้บลูทูธนะครับ หรือเราจะต่อกับตัว หรือเราจะต่อกับตัว Line In ก็ได้นะครับ สายที่เขาให้มานะครับ จะเป็นสายที่เขาให้มานะครับ เป็น สามจุดห้า นะครับ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ใช้เสียงแล้วก็คู่กับ โน้ตบุ๊ก นะครับ ต่อเข้ากับตัวโน้ตบุ๊ก ครับ ก็ ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับ